งานผิววันนี้สวยมาก อันนี้เป็นลุคไปมหาลัยเนาะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาใช้ อันนี้นะคะ BB Primer ของ Sola เนาะ อันนี้จะให้ลุคงานผิวมากทุกคน แล้วก็บีบไปเลย ก็ใช้นิ้วเกลี่ยได้เลย เพราะว่ามันเกลี่ยง่ายมากแล้ว เนี่ยทุกคนเห็นปะ เน้นบางเบาแล้วก็ให้งานผิวนะคะ Everyday Look อะไรเงี้ยใช้ได้เลย งานผิวสุดๆ ไม่เป็นคราบด้วยทุกคน แบบผิวฉ่ำวาวมาก งานผิววันนี้สวยมาก BB Primer ของ Sola นะคะ ก็คือมีกันแดดด้วย SPF 50 PA 2บวกนะคะ งานผิวสวยมากเนาะวันนี้ทุกคน ไปมอกันค่ะทุกคน ก็เป็นหน้าของเราทั้งวันนะ ไม่มีอะไรหลุดเลยทุกคนตกหนักมากนะคะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วเราก็มาพักกินข้าวกันนะคะ ก็คือหน้าไม่หลุดเลย ดีมากๆนะคะ หาซื้อได้เฉพาะออนไลน์นะคะ
Sola.